วัสดีครับ จะพามาดูไทเกอร์D4D นะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์คอมมอนเรลนะครับ เครื่อง 3,000 นะครับผม เดี๋ยวดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องประมาณนี้ครับผม เดิมๆแห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่ไอนะครับ ขี่ทางไกลได้ปกติน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผม อันนี้เป็นเครื่อง 3,000 เทอร์โบนะครับ ประมาณนี้ครับผม สวยครับ สีสันรอบนอกนะครับ 90% นะครับ ดูรอบนอกนะครับ อันนี้ก็จะมี TE 37นะครับ1ชุดนะครับ จัดทรงสวยๆเลยครับ อันนี้ TE 37 1ชุด ทรงสวยๆครับผม สีรอบนอกประมาณนี้ครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับผม ประมาณนี้นะครับ โดยรวมนะครับ สีใสนะครับ สวยนะครับ คลีนๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับ ภายในก็ประมาณนี้ครับ เดิมๆนะครับ ใครหาใช้งานนะครับ ผมไม่มีผิดหวังนะครับ แผงประตูนะครับ สวยๆนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ ผมใช้งานได้ปกตินะครับ มีเซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกขึ้นลงได้ปกติ ประมาณนี้ครับผม ภายในก็ประมาณนี้ครับผมเดิมๆนะครับ เบาะสวยนะครับ ไม่ขาดนะครับ สวยๆนะครับ ข้างหลังก็จะมีเป็นเครื่องเสียง อันนี้ไปเช็คเองนะครับ ยังไม่ได้เช็ค ประมาณนี้ครับผม แอร์เย็นครับคันนี้ ขับทางไกลสบายเลย ช่วงล่างนิ่มๆครับผมไม่กระด้าง ประมาณนี้ครับผมเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังนะครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับผมอันนี้รอบเดินเบานิ่งๆนะครับ ปกตินะครับ ความร้อนปกติ ไม่มีอะไรมากครับเดิมๆครับผม ภาษีนะครับ68นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ เล่มครบนะครับ ใครหาใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนครับคันนี้ ขายราคานะครับ 99,000 บาทเท่านั้นนะครับ 99,000 บาท สนใจโทร 0952496711 นะครับ ดูรถได้ที่เสนาอยุธยานะครับผม ขอบคุณครับ